วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูแอนก็จะมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ เกี่ยวกับประเทศอา
เซียน
ประเทศอา
เซียน
ประเทศอาเซียนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนเราต้องมารู้จักสีธงชาติก่อนนะคะ ประจำอาเซียน อันนี้ธงชาติ อันนี้ประเทศอะไร อันนี้ประเทศอะไร ประเทศจีนเก่งมากลูก อันนี้ประเทศมา
เลเซีย สิงคโปร์
เก่งมาก อิน
อินเดีย บรูไน เวียดนาม ลาว
ไม่ใช่
พม่า ลาว กัมพูชา
คุณครูแอนก็จะมีธงชาติ วางไว้ที่พื้นนี่เลย เดี๋ยวจะเวลาครูแอนบอกว่า นักเรียนไปหาธงชาติประเทศไทย นักเรียนก็วิ่งไปหาธงชาติประเทศไทย พอครูแอนบอกธงชาติกัมพูชา นักเรียนก็วิ่งมาธงชาติกัมพูชา เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ นักเรียนฟังครูแอนนะ เตรียมตัวนะ หนึ่ง สอง สาม ครูแอนให้นักเรียนยืน แถวกลางหลบ แถวกลางหลบกล้อง หลบไป ยืนหลบไป ครูแอนจะให้นักเรียนไปประเทศธงชาติพม่า เริ่มมา มาเลย มาหมดนั่นเลย มาเลย ธงชาติพม่าอยู่ไหน เอานั่ง นี่พม่านะคะ พม่า ล้อมรอบพม่าไว้เลย เราจะเป็นข้าศึกพม่า พม่า ต่อไปจะให้นักเรียนไปหาธงชาติลาว ลาว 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 ฟังครูแอนต่อไปนะ ครูแอนจะให้นักเรียนไปหาธงชาติฟิลิปปินส์ ไหน ไหน ฟิลิปปินส์ ใช่ไหม ใช่ไหม ไหนแน่ ใช่ไหม ต่อไป ครูแอนจะให้นักเรียนไปหาธงชาติสิงคโปร์ ไหน ไหน สิงคโปร์ สิงคโปร์ ต่อไปครูแอนจะให้นักเรียนไปหาธงชาติเวียดนาม เวียดนาม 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 ต่อไปครูแอนจะให้ไปหาธงชาติบรูไน อ้าว ต่อไปครูแอนจะให้ไปหาธงชาติ ติ๊กตัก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 อะไรดีนะ มาเลเซีย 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 ไหนดูเอามาเลเซียอยู่ไหน มาเลเซียอยู่ไหนนะ มาเลเซีย มาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว ต่อไปครูแอนจะให้ไปหา หมดยังหมดยัง อินโดนีเซีย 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 ต่อไปครูแอนจะให้ไปหา ประเทศไทยแลนด์ อ้าว เรารู้จักสีธงประจำธงชาติทั้งหมด ธงชาติมียัง มีกี่ประเทศ กี่ประเทศ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องธง ชาตินะคะเดี๋ยวเด็กๆยืนขึ้น นะคะ ให้นักเรียนไปเข้าแถว ครูแอนเข้าแถวแบบเมื่อเช้าเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลย ครูแอนก็จะให้นักเรียนระบายสี นะ ระบาย ระบาย โอ้ ระบายสี เกี่ยวกับธง เกี่ยวกับธง อ้าวดูนะ นี่ธงอะไร
สิงคโปร์ บรูไน
อะไร
ฟิลิปปินส์
ใช่เหรอ
อินโดนีเซีย
ลาวไม่ใช่เหรอเนี่ย
ลาวไทย
ไทย เวียด กัม
พูชา
พม่า
อินโดนีเซีย
ฟิ
ฟิลิปปินส์
นี่นะระบายสีให้สวยๆเหมือนธงชาติของครูแอนเลย ได้ไหมคะ ได้ร้องเพลง ช้างเป็นสัตว์
ก้าวร้องไห้
ร้องไห้ไหม
ครูไม่ได้